หมู่ แอลคิล คืออะไร หมู่ แอลคิล คืออะไรคะ ใครตอบได้บ้าง หมู่ แอลคิล คือ คืออะไรคะ วันนี้วันที่สามสิบขอเลขที่สามสิบช่วยตอบหน่อย อยู่ไหนคะสามสิบยกมือหน่อยใครเอ่ย ใครคะสามสิบ แล้วเลขที่ใหม่หรือเปล่าคะ อ่าเลขที่เก่าสามสิบใครคะ ใครนะ ชาลินี อยู่ปะคะ อ่ะสลาวดีก็ได้ช่วยครูตอบหน่อย หมู่ แอลคิล คืออะไรคะ
คือหมู่อะตอมที่แยกออกมาจากสายโซ่ของคาร์บอน จะเป็นโมเลกุลของแอลเคนที่สูญเสียไฮโดรเจนหนึ่งอะตอม มีสูตรทั่วไปว่า ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกหนึ่ง
อ่าถูกไหมคะ อ่าปรบมือให้สลาวดีหน่อยนะคะ อ่าทีนี้ มาดูให้มันลึกลงไปอีกนะคะ หลักการเรียกชื่อสารประกอบแอลเคน ที่มันซับซ้อนกว่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้หลักการง่ายๆก็คืออ่านชื่อหมู่แอลเคนย่อยๆคือมีจำนวนอะตอมแล้วก็ลงท้ายด้วยสระเอนใช่ไหมทีนี้ในกรณีที่มันมีสารประกอบมารวมกันเป็น องค์ประกอบที่มันซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่นข้อแรก ถ้ามีหมู่ แอลคิล เราจะใช้สัญลักษณ์คือ R นะคะ มาแทน นะคะ อ่า กลุ่มของมันก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกหนึ่ง กลุ่มพวกนี้มันจะมาต่อในลักษณะที่เป็นด้านข้างของ C หรือ ที่เป็นโซ่กิ่งของ C นึกภาพตามนะคะที่เราเขียนไอโซเมอร์ ทำไมมันต้องเป็น สอง เอ็น บวกหนึ่ง เพราะว่าอีกกิ่งหนึ่งอีกแขนหนึ่งมันก็จะต้องไปจับกับ C ที่เป็นโซ่หลักนั่นเองนึกนึกตามทันไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเลยจึงเป็นกลุ่มเมทิลที่มีความสำคัญในการเกิดสารประกอบ แอลเคน ทีนี้การเรียกชื่อของ หมู่แอลคิลเนี่ยก็สำคัญนะคะในการที่เราจะต้องจำ เมื่อกี้ครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าก็คือเปลี่ยนเสียงพยางค์ลงท้ายจากสระเอนเห็นไหมเสียงเอนเป็นอิว วาย แอล นะ วาย แอล อ่าอย่างมีเทนก็เปลี่ยนเป็น เมทิลเห็นไหมคะ M E T H Y L เมทิล อ่านี่คือการอ่านชื่อของกลุ่ม R เพื่อที่เดี๋ยวเราจะต้องอ่าน สูตรโครงสร้างของแอลเคนที่ยาวๆยาวๆมากๆนะคะ อ่าทีนี้หลักการต่อนะคะ อ่าข้อที่สามก็คือในกรณีที่มีอะตอมของ ธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนและคาร์บอนมา มารวมในสารประกอบเราก็ อย่างยกตัวอย่างเช่นฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนพวกนี้ถ้ามารวมในสารประกอบพวกนี้นะคะ มันก็จะมีการเรียกที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่ง่ายๆก่อน นะคะ กลุ่ม ที่ง่ายๆอย่างเช่นอย่างเงี้ย ก็คือหมายความว่าปกติ C เนี่ย C หนึ่งตัวจะต้องประกอบด้วยไฮโดรเจน สี่ตัวใช่ไหมจึงจะเป็นแอลเคนได้ทีนี้เนี่ยไอแทนที่จะกิ่งที่สี่เนี่ยที่มีไฮโดรเจนเนี่ยเรากลับถูกแทนที่ด้วยธาตุแฮโลเจน ธาตุแฮโลเจนก็คือธาตุหมู่ที่ หมู่ที่เจ็ดนะคะเนี่ยฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนไอโอดีนพวกนี้มาแทนที่ตำแหน่งไฮโดรเจนอ่ะลองดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างอ่านะคะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ซี เอช สาม ซี แอล อ่าพอเขียนเป็นโครงสร้างได้หน้าตาแบบข้างล่างนั้นเห็นไหมคะเนี่ยคือ มันไม่ได้อ่านแบบที่เราอ่านรอบแรกแล้ว เราจะอ่านว่ายังไงคะตัวนี้ นักเรียนว่าจะอ่านว่าไงคะ อ่านว่าไงดี อ่าจะอ่านว่าไงดีตัวนี้ จะอ่านเหมือนที่เมื่อกี้เพื่อนๆทำมาได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันมีความแตกต่างตรงที่มีแฮโลเจนทีนี้หลักการอ่านข้อนี้ไม่ยากค่ะก็คือหลักข้อที่หนึ่งนะคะก็คือให้นักเรียน อ่านชื่อหมู่ แอลคิล ก่อน นะคะแล้วตามด้วยธาตุ ชื่อธาตุของแฮโลเจน แล้วลงท้ายเสียงเปลี่ยนจากสระอีนเป็นสระอาย อ่าตัวนี้จะอ่านว่าอะไรคะ เมทิล คลอไรด์อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะเก่งมาก นะคะอ่านว่าเมทิลคลอไรด์ใช่ป่ะ อ่าได้แล้วนะใส่ไปด้วยนะคะตัวนี้ก็คือ อ่าตัวที่หนึ่งนักเรียนใส่ไปแล้วนะคะว่ามันเรียกว่า เมทิล เมทิลคลอไรด์ คลอไรด์ อ่า ไอ ดี อี นะคะ เมทิลคลอไรด์ อ่าทีนี้ตัวที่สองล่ะคะสองกับสามจะอ่านว่าอะไรดี ตัวนี้ อ่ะตัวนี้จะอ่านว่าอะไรดีคะ อ่านกลุ่มของเอทิลซะก่อน อ่านอะไรก่อนดี อ่าตัวนี้ ตัวนี้มันก็คือ R ใช่ไหมเนี่ย R ใช่ไหมคะ แต่ R ตัวนี้มี C กี่ตัว สองตัวเราก็จะอ่านว่าอะไรคะ เอทิล เอทิลอะไร R เอทิลคลอไรด์นะคะตัวนี้ เอทิลคลอไรด์ R L O ใช่ไหม คลอไรด์ R O R I D E ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ตัวที่สามอ่านว่าอะไรคะ อ่าโพพิล โบไมเขียนได้ไหมคะ อ่าโพพิล P H Y L โพพิลแล้วก็ โบไม B R O M I D E โบไมนะคะ อ่านี่ก็คือหลักการอ่านนะคะ อ่าทีนี้มันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นอีกนะคะอ่าลองไปดูสไลด์ข้อที่สี่ ก็คือ ถ้ามันไม่ได้ต่อด้านข้างอย่างที่นักเรียนเห็นในสามข้อแรกนะคะ อย่างถ้ามันมี C มากกว่าสามตัวอย่างเช่นมี C ห้าตัวหกตัวอย่างเงี้ยแล้วมันต่อ ที่ C ที่ตำแหน่งที่สอง สาม สี่ การอ่านชื่อของแอลเคนตัวนี้ก็ต้อง ระบุตำแหน่งของ C ด้วยนะคะว่า C อ่าตัวของไฮโดรเจนที่มาเกาะเนี่ย เป็น C ตัวที่เท่าไหร่ อ่าซึ่งวิธีการที่จะนับว่า C เป็นตำแหน่งที่เท่าไหร่นั้นนะคะเราจะนิยมนับ C ทางด้าน ซ้ายหรือขวาหรือดูยังไงคะหลักการ นับจาก อ่าลองดูตัวอย่างนะคะลองดูตัวอย่างอ่าข้อนี้ อ่านะคะเขาบอกว่าให้นับตำแหน่งให้เอาด้าน C ที่มีตัวเลขน้อยที่สุดอ่าอย่างตัวนี้ เราจะนับ C ตัวไหนเป็นตัวที่หนึ่งดีซ้ายหรือขวา นับ C ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกอ่า C ตัวนี้มีหกตัว หรือเราจะนับทางนี้เป็นหนึ่งดี หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก นักเรียนว่านับแบบทางสีแดงหรือสีน้ำเงินคะ อ่าควรนับแบบทาง สีแดงเหตุผลเพราะ เพราะอะไรคะ อ่าก็คือเห็นไหมคะที่ที่ย้ำตรงนี้ก็คือให้นับด้านที่มี C เป็นตัวเลขน้อยที่สุด ถึงจะถูก เอาทางไหนนับเน้นตัวไหนก็เน้นตัวที่มาเป็นนี่ค่ะ เน้นตัวนี้ เห็นไหมว่ามันเกาะอยู่ที่ ตำแหน่งที่สอง อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีชื่อเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า ได อ่านว่าอะไร ได ไดอะไร ไดเฮก ซิล อ่าไดเฮก ซิลโบไมด์นะคะตัวนี้ เป็นไงยากไหม ถ้านักเรียนเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้เขียนภาษาไทยก็ได้นะคะ อ่าภาษาไทยง่ายกว่า อ่ะทีนี้ลองไปดู ถ้าครูมีตัวอย่างให้นักเรียนจะเขียนได้ไหมตรงนี้เสร็จยังคะ เสร็จแล้วนะ อ่ะลองอ่านดูสิคะจงอ่านชื่อสารประกอบต่อไปนี้ อ่ะมีห้าข้อเดี๋ยวลองมาฝึก เขียนดู อ่ะนักเรียนไปทางลองฝึกเขียนดูนะคะวิธีการหลักการเขียนคิดยังไงดีข้อนี้ คิดยังไงคะ ก็คือหนึ่งอันนี้มันอันนี้มันเป็นสารประกอบโซ่ตรงใช่ไหมเราก็นับ C ที่ทำไม แถวยาวที่สุด C มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวก็ต้องอ่านว่า อ่านว่าอะไรคะห้า เพน เพนทิล แล้วมันมีอะไรอยู่ โบไมด์อ่าจะอ่านยังไงให้มันสมบูรณ์อ่านว่าไงดี อ่ามาเขียนสิคะปัทมามาเขียน ข้อที่สองอ่าข้อที่สองอ่านยังไงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมี C เจ็ดตัวอ่านอะไรคะ เฮป เฮปแล้วมี C L อ่าน คอไลอ่าลองมาเขียนดูสิคะเลขที่สิบสามอยู่ไหนคะ สิบสาม อ่าเตรียมมาเขียนเลยนะคะอ่าต่อไปข้อที่สาม หนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัว สี่ตัวก็อ่านว่าอะไรคะ สี่ตัว บิวทิล แล้วมีไอโอไอโอดีนมาต่อเราก็อ่านเป็นอะไรคะ ไอโอไดแต่ต้องระบุตำแหน่งใช่ไหมอ่าจะได้ว่าอย่างไร ต้นดีกว่าอ่านะคะ อ่าผิดกระจุยเลยเพื่อนบอก อันนี้อ่านว่า อ่าเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อ่านว่าสอง โบโม เพนเทนนะคะ อ่าตัวที่สองอ่านว่าอะไรคะ ได้ยัง ไต ไตก็คือสาม คอโร คอโรอะไรคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเฮปเทน อ่าตัวที่สามอ่านว่าอะไรคะ ฮะ สอง ไอโอโด ไอโอ โด อะไรคะ บิวเทน ใช่ป่ะ อ่าสี่กับห้าลองเอาไปทำเป็นการบ้านนะคะ ยังมีอีกห้าข้อเดี๋ยวแถมให้ เสร็จยังข้อสี่ข้อห้า อ่ะจดเลยอย่างเร็ว หมดเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะฝากการบ้านเอาไว้ด้วยนะในแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ดจุดสอง เพื่อให้นักเรียนได้เข้มแข็งมากขึ้นในเรื่องการเรียกสารประกอบแอลเคนนะลองไปทำดู น่าจะทำได้ข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะลองไปทำเป็นการบ้านดูแล้วเดี๋ยววันพฤหัสเราจะได้มาเฉลยกันนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ